สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องนมตุ๋นเดี๋ยวหนูจะย้ายบ้านวันนี้แล้วนะ วันนี้มามีเตรียมกระเป๋าพกพาแล้วก็กล่องกงแล้วก็อาหารอ้อแล้วก็กะหล่ำปีจิ๋วให้หนูด้วยมามีเลือกเซ็ตกรงบ้านใหม่ให้หนูแบบจัดเต็ม แต่ว่ามามีไม่ชอบโต๊ะสีครีม ก็เลยขอเปลี่ยนเป็นบ้านหลบแทน เพื่อที่หนูจะได้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็เข้าไปนอนแบบสบายใจเฉิบน้องตุ๋นขออนุญาตสำรวจกระเป๋าพกพาอันใหม่ของมามีหน่อยนะคะเฮ้ยสบาย อาหารก็อร่อยนมตุ๋นขอสำรวจก่อนนะ ตอนนี้มีจิ๊บก็เตรียมกล่องอุปกรณ์ของใช้ของนมตุ๋นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีใหม่กำลังจะมารับนมตุ๋นตื่นเต้นมากๆเลย เนี่ยมีตั้งหลายอย่างแถมมีอาหารผสมชุดโปรดสูตรแบรนด์เนมของนมตุ๋นด้วย นี่ไงนี่ไง ใบเกิดของนมตุ๋นก็มีนะ นมตุ๋นตื่นเต้นสุดๆแถมมีรูปแถมให้ด้วย ยังไม่พอมีเซตบำรุงอาหารเสริมของนมตุ๋นอีก มีกิบคือจัดเต็มชุดๆเลยหุยฟุดฟิตฟุดฟิตขอดูหน่อยมามีกลิ่นมันหอมหอมๆอะนมตุ๋นชักจะเมื่อยแล้ว เมื่อไหร่จะไปส่งนมตุ๋นเนี่ย ของโปรดนมตุ๋นก็คือแฮมเลียเบนโตะนั่นเอง มีป้าป้าที่แวะมาดูช่วงนี้ ลองซื้อขนมแฮมเลียไปฝากเด็กๆได้นะคะงั้นๆไปแล้วนมตุ๋นจะได้บ้านใหม่แล้วครับ นี่ไงแม่ใหม่ของนมตุ๋นน่ารักแถมสวยด้วย นมตุ๋นอยากหามามีแล้วครับ ดูก็รู้ว่าสบายนมตุ๋นเต็มที่แน่นอน